หน่อย
สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องไอด้านีน่าเคนทีวีนะคะ
ไอด้านนี้น่ากิน
วันนี้นะคะเราก็จะมากินมาม่ากันนะคะ
อร่อยมาก
ก็กินกันเริ่มหมดแล้วก็เลยคิดได้ว่าต้องมาถ่ายคลิปนะคะ
เมื่อกี้ก็จับ ไอ้จานมันหมดเป็ดนะจ๊ะ
เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ
เลยอันโดดทำไม่ถามมา
ใช่เลยเปลี่ยน เปลี่ยนกล้องใหม่
มาม่ากับน้ำเอนจอยครับผม
อืม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
หวานเจี๊ยบ ขาวเกิน อร่อย
หมดย่างกินหมดย่างต้องของเขากินย่าง หมดย่าง ที่น่ากินบ่ทันหมดอยู่บ่ เออเอามือกินเลย ให้กินหมดก่อนกันย้องบ่
อืม
เอาไก่ๆเจียวต้านเอาไก่ๆ
ตาขาวมาเพิ่ม
บ่เอาแกงน้ำแกงลาดให้มัน แกงในหม้อ ที่แกงน้ำใหม่น่ะ
อืม
ที่จะได้ล่ะ เขามันฮ้อนเอาบ่
นี่พวกจานจะได้จะหมดเลยนะจ๊ะนี่ ได้จะหมดแล้วโอ้ย มีน้ำด้วย
บางคนก็จะเป็นข้าวแบบนี้ อันนี้ก็คือข้าวนะคะ เป็นข้าวเม็ดข้าวเลยไม่ใช่มันมาม่านะคะ ข้าวก็อร่อย
อันอันอันนั้นมันผิดเยื่อนแล่น
จะจำอยู่กินเฮียแท้นั่น
มันอันนี้เนาะ
กินอยู่กินเฮียแท้
หกแค่ไหนให้ดูเลย เรื่อง ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวเรา หาเด็กๆนะคะ คลิปจบคลิป อยากให้ทำอะไรอีก อยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาเลยนะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ต้นน้ำเดี๋ยวเนอะ มาเจี๊ยบ